เฮ้ยทุกคนดูนี่สิครับนี่ คอมเมนต์นี่ครับ D O B ครับเขาบอกว่าคืออะไรเขาบอกว่าผมคุณขอหนึ่งล้านคนแต่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้อะไรเนี่ยเขาไม่รู้จักภูเขาไฟหรือไงครับ น้อยคนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับที่จะไม่มีใครรู้จักภูเขาไฟครับแต่นี่คือมีคนไม่รู้จักภูเขาไฟด้วยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าคืออะไร คืออะไร มันคืออะไรนะครับเขาถามแบบนั้นเลยครับคือผมเป็นคนที่รู้จักภูเขาไฟมาเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยคอมเมนต์นี้ อืม อืมโอ้โห ผมไม่น่าเชื่อถือสัก เท่าไหร่นะครับโอเค รายงานไป เอ่ม เอาอันนี้แล้วกันครับ อืม เอ่ม คุกคามโอเค ตกลงไป โอเคแค่นี้เองครับ